ครับสวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับปิยพลรถบ้านนะครับ ตัวนี้เป็น ดีแม็ค นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ สองห้าห้าหนึ่ง ปี ศูนย์แปด นะครับข้าวหลามตัด เป็นโฉมข้าวหลามตัดแล้วนะครับ ภายใน ภายนอกโอเคครับคอกลงเล่มเรียบร้อยครับ คอกลงเล่มเรียบร้อย ยางดีสี่เส้นนะครับ ดูรอบคันก่อนนะครับแหนบเสริมมาแล้วครับ แต่ไม่ได้ลงเล่มนะครับ เดี๋ยวจะจะถอดออกได้นะครับ ถอดได้ให้ได้นะครับ คัดซีสวยครับเลขคัดซีชัดเจนครับ เลขคัดซีชัดเจนคัดซีสวยนะครับ ทั้งสองเส้นนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ ช่วงล่างดีครับ ขับสบายนะครับช่วงล่างนิ่งขับสบายนะครับ อ่าเดี๋ยวติดเครื่องไว้ก่อนนะครับ ติดเครื่องไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปดู ห้องเครื่องกันนะครับ ภายในโดยโอเคนะครับ ภายในโอเคนะครับ ภายในโอเคนะครับ เครื่องติดเรียบร้อยครับ ภายในโอเคนะครับ ตามเหลี่ยมตามสัน ปกตินะครับรถ รอยเม็ดอาร์ยังเหลือครบนะครับ ดูครับ กระจกขึ้นลงได้ปกติครับกระจกขึ้นลงได้ปกตินะครับ ขึ้นลงได้ปกติครับ ดูซอกตามซอก ข้างหลังครับปกติครับ ติดเครื่องให้เรียบร้อยแล้วครับติดเครื่องฟังเสียงเรียบร้อยนะครับ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นครับ ช่องโอช่องกลมแล้วนะครับแอร์ช่องกลมแล้ว แอร์กลมแล้วนะครับตัวนี้ อ่ะ ดูรอบคันก่อนนะครับ โอเคนะครับดูรอบคันก่อน คอกลงเล่มเรียบร้อยนะครับลงบไฟออกครบนะครับเอาจะเปิดไฟให้ก่อน ไฟออกครบนะครับเปิดไฟให้ดูด้วย เรือนไม้ อ่าเรือนไม้ขึ้นปกตินะครับแต่ว่าจะมีวัดรอบแต่ไม่ขึ้นนะครับอ่าไม่ปกติวัดรอบไม่ขึ้นแล้วก็จะมี ไฟรูปเครื่องโชว์ครับเดี๋ยวดับลงให้นะครับเดี๋ยวดับลงให้นะครับ เครื่องไม่มีปัญหาอะไรนะครับเกจน้ำมันขึ้นความร้อนเกจความร้อนขึ้นปกตินะครับ ไฟพามาติดอ่าไฟฉุกเฉินติดนะครับ ดูรอบคันก่อนนะครับกระบะปูพื้นไลเนอร์ครับ อีซูซุดีแม็คจากโรงงานเลยนะครับ มาพร้อมตัวรถนะครับ คันนี้นะครับคันนี้โอเคทะเบียนนี้นะครับ อ่าก็ทาสีให้เรียบร้อยเป็นเหล็กแป๊บอย่างดีนะครับเหล็กแป๊บหนานะครับแต่ทาสีขาวเฉย ครับขายมันขาวโบ๊ะไปกับ ตัวรถนะครับ รอบคันสวยงามนะครับรอบคันสวยงามอย่างดีนะครับ อย่างดีคัสซีสวยนะครับคัสซีสวยทั้งสองข้างนะครับ สวยสองข้างนะครับสองเส้น คัสซีโอเคนะครับ ดูภายในฝั่งนี้นะครับ โอเคนะครับ เสียงสไตล์วัยรุ่นนะครับเสียงท่อแตกปั๊บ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 เนี่ยนะครับเสียงท่อแตกปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ย เสียงก็ไปทำท่อเสียมา อ่าทะเบียนเต็มนะครับทะเบียนเต็ม ทะเบียนหกแปดนะครับเลยไปด้วยเลยไปปีหน้า ไปต่อนะครับ ไปขอครบนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมไฟหน้าดำนะครับเป็นโฉมไฟหน้าดำ ปกติตัวนี้มันจะสีดำ แล้วพ่นสีมา ทำสีเป็นสีขาว ครับ ไฟออกครบนะครับไฟ คานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิม <coughs> เปลี่ยนหน้าเหลือครับ คานหน้าเดิม หน้าเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมครับฝากระโปรง เดิมนะครับฝากระโปรง อ่ะดูที่มีไอระบายไหม มีพ่นมีไอไหม อันนี้ไม่มีพ่นไม่ไอนะครับดูได้เลยนะครับไม่พ่นไม่ไอนะครับ หม้อน้ำเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนหม้อน้ำให้ใหม่แล้วนะครับ ความร้อนปกตินะครับไม่พ่นนะครับ อ่าไม่ดำนะครับ น้ำยังนิ่งครับน้ำนิ่งนะครับ ตอนนี้มีวาล์วน้ำอยู่นะครับ วาล์วน้ำปกตินะครับ น้ำยังนิ่งนะครับไอระบายไม่มีนะครับ ไอระบายไม่มีไม่พ่นนะครับ น้ำนิ่งครับปกติครับไม่พ่น น้ำปกติครับ ครับไอระบายไม่มีครับ เดิมนะครับเดิมดูนะครับมีอาร์มีอะไรเหลือครบนะครับเดิม คานหน้าเปลี่ยนเหลือครับ เปลี่ยนเลขเครื่องเลขคัสซีตรงกันกับเลขนะครับ ไปเล่มตรงกันนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับสนใจก็ติดต่อมาครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ ห้า แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด หก ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ ห้า แปด หนึ่ง สาม แปดแล้วก็อีกเบอร์ศูนย์ เก้า เจ็ด อ่ะโทษทีครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด ห้า หก แปด แปด ห้า สามนะครับรถจอดอยู่บ้านเหล่านาดีนะครับติดถนนใหญ่นะครับ ติดอบตบ้านว่านะครับอบตบ้านว่าตรงนี้ครับตั้งพิกัดมาเลยอบตบ้านว่านะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ